สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ ThePeakTalk นะครับวันนี้ครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับการใช้งานเจ้าตัว iPhone 13 นะครับเครื่องนี้นะครับซึ่ง iPhone 13 รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับที่ผมไปซื้อมานะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับแล้วก็สีนะครับของเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับใกล้เคียงครับด้านหลังของเราเนาะซึ่งอันนี้ของครับอย่างที่บอกไปครับผมใช้ได้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันครับว่าเอออ่าระหว่างที่ผมใช้นะครับเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับแล้วก็เทียบความรู้สึกนะครับเมื่อเทียบกับเจ้าตัว iPhone 11 Pro นะครับที่ผมได้เคยใช้ก่อนหน้านะครับจะเป็นยังไงครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันมาพูดถึงเรื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับใน iPhone 13 เรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องกล้องครับกล้องหลังของตัวนี้นะครับจะมีมาให้นะครับทั้งหมด สอง ตัวครับซึ่งจะแตกต่างนะครับจากตัวเก่าที่ผมมีก็คือเจ้าตัว iPhone 11 Pro นั่นเองตัวนี้ครับจะมีเลนส์ Ultra Wide นะครับที่ สิบสาม มิลนะครับแล้วก็เลนส์เจ้าตัวตัวเลนส์ Wide นะครับที่ ยี่สิบหก มิลนะครับก็สิ่งที่มันขาดไปนะครับก็คือเลนส์ tele ซึ่งปกติในรุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ Pro ก็จะไม่มีเลนส์ tele อยู่แล้วนะครับซึ่งสำหรับผมนะครับผมเป็นคนที่ใช้เลนส์ tele นะครับพอสมควรเลยใช้แบบในทุกๆวันนะครับทำให้ผมค่อนข้างจะรู้สึกนะครับว่ามันขาดเลนส์ tele ตัวนี้ไปครับแต่สำหรับกล้องตัว wide นะครับแล้วก็เจ้าตัว Ultra Wide นะครับคุณภาพของตัวนี้ครับก็ต้องบอกว่ามันดีมากๆนะครับผมค่อนข้างจะประทับใจกับเจ้าตัวกล้องตัวนี้เลยมีค่ารูรับแสงที่โอเคนะครับแล้วก็เลนส์ wide ครับที่สำคัญคือเจ้าตัวเลนส์ wide มันใช้ในโหมดได้แล้วแต่คุณภาพครับระหว่างเจ้าตัวเลนส์ธรรมดานะครับกับเลนส์ wide ครับเลนส์ wide ก็ drop ไปครับพอสมควรเลยสำหรับกล้องหน้านะครับของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ ปุ๊บอ่าก็ต้องบอกนะครับว่ากล้องหน้าของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับเมื่อเทียบกับเจ้าตัว iPhone 11 Pro ผมไม่ได้เห็นความแตกต่างนะครับอย่างชัดเจนอันนี้ครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลเอาไว้สำหรับคนที่กำลังต้องการอัพนะครับจาก iPhone 11 ครับแต่สิ่งนะครับที่ผมประทับใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องกล้องเลยครับก็คือด้านงานวิดีโอเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับงานวิดีโอนะครับก็จะมีสิ่งนะครับที่เรียกว่า Cinematic Mode นะครับซึ่งเจ้าตัว Cinematic Mode ตัวนี้นะครับมันสามารถนะครับใช้งานนะครับได้ทั้งกล้องหน้านะครับแล้วก็กล้องหลังเลยทีเดียวสำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่าเจ้าตัว Cinematic Mode คืออะไรนะครับ Cinematic Mode นะครับมันก็คือการถ่ายวิดีโอนะครับแบบหน้าชัดหลังเบลอสวยๆเลยซึ่งอันนี้ครับสำหรับผมแล้วนะครับทาง Apple ครับด้วยความที่เป็นเวอร์ชันแรกนะครับมันสามารถทำนะครับประสิทธิภาพตรงนี้นะครับได้ดีนะครับมากๆเลยถามว่าข้อจำกัดของมันนะครับคืออะไรครับข้อจำกัดของโหมดนี้นะครับก็คือคุณสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ที่แค่ Full เอช ดี นะครับ สามสิบ พี คุณไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับถ้ามันเรารู้สึกนะครับว่าเจ้าตัวระยะโฟกัสนะครับมันไม่ได้ใช่ดั่งใจเรานะครับเราสามารถกดแตะได้เลยและที่สำคัญครับที่ผมไม่ได้เห็นใน Android รุ่นอื่นๆนะครับก็คือเรานะครับสามารถเลือกระยะโฟกัสนะครับได้ในภายหลังซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆเลยครับส่วนงานวิดีโอนะครับเท่าที่ผมได้ลองนะครับถ่ายไปนะครับระบบการสั่นของมันครับก็ถือว่าโอเคนะครับสามารถใช้งานได้นะครับผมไม่ได้เห็นความแตกต่างนะครับระหว่าง สิบเอ็ด Pro นะครับกับเจ้าตัวนี้มากนะครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่า สิบเอ็ด Pro นะครับเป็นกล้องนะครับการถ่ายวิดีโอนะครับที่ต้องบอกว่าเจ๋งแจ๋วและเยี่ยมยอดมากๆอยู่แล้วนะครับตัวนี้ครับก็ไม่ได้มีการอัปเกรดนะครับในความรู้สึกของผมอันนี้คือไม่ได้ ดูในสเปคไม่ได้ดูในงานเปิดตัวเลยนะครับ อันนี้ครับก็คือข้อมูลนะครับของเจ้าตัวกล้องทั้งหมดครับของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้ มาพูดถึงเรื่องลำโพงนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้กันครับลำโพงตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงแบบสตูดิโอนะครับก็คือจะมีตรงนี้นะครับแล้วก็มีด้านบนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าลำโพงแม่งดังมากๆนะครับโดยเฉพาะด้านบนอ่ะเวลาแบบผมถือคุยอย่างเงี้ยมันดังแบบดังจนน่าตกใจครับอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งนะครับที่บอกเลยครับว่าผมค่อนข้างจะชื่นชมกับเจ้าตัว iPhone 13 อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ happy แล้วก็ดีมากๆครับคือเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับมันสามารถ standby ตัว ห้าจี นะครับได้พร้อมกันนะครับทั้งหมดสองซิม ซึ่งอันนี้นะครับเท่าที่ผมอ่านข้อมูลมานะครับมันจะเป็นชิป Qualcomm นะครับตัวใหม่เป็นถ้าผมจำไม่ผิดคือ เอ หกสิบ นะครับตัวนี้ประสิทธิภาพการจัดการแบตเตอรี่นะครับก็ทำให้การจัดการแบตเตอรี่เมื่อคุณใช้ ห้าจี ครับค่อนข้างจะโอเคและสามารถใช้งานนะครับได้ค่อนข้างเต็มวันเลยจากที่ผมนะครับได้ลองใช้งานนะครับแบบเต็มเต็มวันนะครับแล้วก็ไม่ได้ชาร์จนะครับผมถอดนะครับเจ้าตัวที่ชาร์จนะครับตอนแปดโมงนะครับสิบนาทีแล้วผมนะครับกลับบ้านนะครับทำนู่นทำนี่นะครับเสร็จกลับบ้านนะครับ ระยะเวลานะครับถึงประมาณสามทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับผมขึ้น insert ไว้ให้นะครับแบตเตอรี่ตอนนั้นนะครับเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าถามว่าแบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้โอเคไหมนะครับผมก็ต้องบอกว่าสามารถใช้งานนะครับได้เช้าจรดเย็นแบบสบายๆนะครับอันเนี้ยผมต้องบอกว่าผมแบบแทบจะใช้งานแบบตลอดเวลาเลยนะครับอันนี้ก็คือเดินช้อปปิ้งบ้างเดินอะไรบ้างแล้วก็ดูข้อมูลเนื้อนี้ครับมาพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้กันบ้างนะครับน้ำหนักของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมครับก็เป็นโทรศัพท์นะครับที่ต้องบอกนะครับว่าในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นโทรศัพท์ที่ไม่ได้หนักมากนะครับถ้าผมเปลี่ยนไปใช้ตัว Pro นะครับที่เป็น สิบสาม Pro นะครับน้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัมนิดๆนะครับก็ถือว่าเป็นมือถือครับที่ต้องบอกเลยครับว่าหนัก แล้วถ้าถามว่าอ่ะแล้วถ้าเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับมันเป็นยังไงคือผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างจะโอเคนะครับขนาดมันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงทำให้ถามว่ามันดูอ่า YouTube วิดีโอนะครับได้เต็มตาขึ้นไหมนะครับก็คงไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าขนาดตัวเก่าของผมคือ ห้าจุดแปด แต่ตัวนี้คือ หกจุดหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่าขอบมันด้วยความที่มันเหลี่ยมครับทำให้ตัวเครื่องนะครับมันมีขนาดเล็กลงแล้วก็สามารถจับนะครับกระชับได้มากขึ้นคือพอเป็น body เหลี่ยมครับถ้าเป็น body ที่มันเล็กประมาณเนี้ยผมโอเคนะผมสามารถถือได้นะครับแต่พอเป็น body นะครับที่เป็นแบบ iPhone 13 Pro Max นะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะใหญ่เกินไปนะครับสำหรับการใช้งานจริงแล้วก็ข้อดีนะครับที่ผมอาจจะรู้สึกไปเองนะครับตั้งแต่วันแรกเลยผมรู้สึกว่าเวลาผมพิมพ์ครับกับเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้เมื่อเทียบกับ สิบเอ็ด Pro นะครับผมจะพิมพ์ผิดนะครับค่อนข้างจะน้อยลงค่อนข้างมากด้วยความที่ body มันใหญ่นะครับแล้วนิ้วผมใหญ่มากแล้วนิ้วมันเบียดทำให้เวลาผมใช้งานนะครับก็ค่อนข้างจะเออผมรู้สึกว่าอันนี้มันช่วยได้นิดนึงนะครับในการพิมพ์ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้ครับสำหรับคนที่นิ้วใหญ่อ่ะจริงๆในส่วนนี้มันอาจจะเป็นเฉพาะผมคนเดียวนะอันนี้ก็ต้องไปลองดูกันเอาเองครับเรื่องก่อนสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของ MagSafe ครับตัวนี้นะครับรองรับ MagSafe นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตัว MagSafe ครับมันมีตั้งแต่ iPhone สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตัวเนี้ยด้วยความที่อุปกรณ์เสริมมันเยอะขึ้นนะครับอย่างที่บ้านผมนะครับในรถผมนะครับก็จะมีเจ้าตัว MagSafe ที่เป็น ที่ติดตั้งในรถครับเสียบช่องแอร์แล้วก็สามารถแปะไปได้เลย โดยไม่ต้องมีอะไรมาหุ้มข้างๆนะครับอันนี้ก็ครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสะดวกนะครับต่อการใช้งานมากๆ ซึ่งเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมต้องบอกเลยครับว่าชอบมากเพราะว่าตัว MagSafe นะครับมันติดกับเจ้าตัว iPhone 13 ครับค่อนข้างจะแน่นมากๆเลยทีเดียว ราคาของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาเริ่มต้นของ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกถามว่าคุ้มค่าไหมผมก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่โอเคนะครับไม่ได้แพงจนเกินเอื้อม ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าสมาร์ทโฟนนะครับในระดับท็อปนะครับก็แพงขึ้นทุกๆรุ่นครับก็ถือว่าเป็นราคานะครับที่โอเคสมเหตุสมผล แต่ผมรู้สึกว่าความจุที่ได้กับราคามันอาจจะน้อยไปนิดนึงมาสุดท้ายครับถ้าถามว่าผมไม่ชอบอะไรกับเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับหลักเลยคือด้วยความที่โอเคผมไม่ได้ซื้อตัว Pro นะครับมันไม่มีเลนส์ tele ครับเท่านั้นเลยส่วนเรื่องอื่นๆนะครับความลื่นไหลต่างๆนะครับผมต้องบอกโอ้ย iPhone 13 มันทำได้ประทับใจนะครับมากกว่า iPhone 11 Pro ตอนนี้มากๆครับก็ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับจากประสบการณ์การใช้งานนะครับภายใน หนึ่ง สัปดาห์นะครับที่ผมใช้งานเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วย ใครที่มีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้ได้เลยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สนะครับจาก ThePeak Channel นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ